ศูนย์ศิลปาชีพบ้านจาน ถิ่นฐานภูไทย ลำน้ำใหญ่สงคราม สวยลือนามแก่งเต่าลี่ผี พุทธสถานงามดีศิลาอาสน์ บ้านม่วง ตั้งชื่อตามต้นมะม่วงไม้ยืนต้นขนาดใหญ่จำนวน 3 ต้น ที่เกิดขึ้นอยู่บริเวณที่ตั้งชุมชน เดิมบ้านม่วงเป็นชุมชนขนาดเล็ก ในปีพุทธศักราช 2445 ภายหลังจากการยุบเมืองจำปาชนบท เป็นตำบลอยู่ในเขตการปกครองของเมืองพันนานิคม ครั้งนั้น พระบำรุงนิคมเขต อดีตผู้ว่าราชการเมือง และชาวเมืองจำปาชนบท อพยพมาตั้งบ้านเรือนที่บ้านม่วง โดยมีความประสงค์เพื่อตั้งขึ้นเป็นเมือง แต่ไม่สามารถดำเนินการได้ ระยะต่อมาได้มีครอบครัวชาวผู้ไทย อพยพจากตำบลคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร นำโดยพระวิเศษ ครอบครัวราษฎรชาวลาว จากตำบลสะพือ จังหวัดอุบลราชธานี นำโดยขุนปากดี และราษฎรกลุ่มต่างๆย้ายเข้ามาอยู่ เกิดเป็นชุมชนขนาดใหญ่ โดยบ้านม่วงแบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 คุ้ม ประกอบด้วย คุ้มบ้านเหนือ คุ้มบ้านใต้ ซึ่งเรียกตามลักษณะการไหลของห้วยซาง ส่วนคุ้มบ้านตลาดทอดตัวไปตามแนวถนนทางไปบ้านโพนไค สำหรับการยกฐานะบ้านม่วงนั้น ได้รับการผลักดันจากทายาทพระบำรุงนิคมเขต อดีตผู้ว่าราชการเมืองจำปาชนบท พร้อมกับชาวบ้านม่วง จนถึงปีพุทธศักราช 2511 ทางราชการได้ยกฐานะตำบลไม้ขึ้น เป็นกิ่งอำเภอบ้านม่วง ครั้งถึงปีพุทธศักราช 2514 จึงได้รับการยกฐานะเป็นอำเภอบ้านม่วง จวบจนปัจจุบัน